สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เพจร้าน LeamThong กิจเกษตร เช่นเคยนะครับ EP นี้เรามาทำความรู้จักกับโบรอนกันนะครับ โบรอนมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ โบรอนถือเป็นจุลธาตุที่มีความจำเป็นสำหรับปาล์มน้ำมันเป็นอย่างมาก โบรอนนั้นเกี่ยวกันกับแทบทุกส่วนในต้นปาล์มน้ำมัน เช่น ช่วยในการสร้างท่อละอองเกสร การติดผลผลิต ช่วยให้รากดูดซึมธาตุอาหารได้เป็นอย่างปกติ ช่วยในการแบ่งเซลล์และพัฒนาของเซลล์ใหม่ การทำงานของรากเป็นต้น อาการขาดโบรอน 1อาการขาดโบรอนนะครับ มีอาการทางใบ ยอดใบของปาล์มน้ำมันไม่ค่อยเจริญเติบโต ใบอ่อนไม่พัฒนา คลี่ออกน้อย หรือคลี่ออก ปลายใบจะแสดงอาการหักเป็นรูปตะขอ และย่นหรือหงิก ในกรณีที่ขาดโบรอนมากๆนะครับ ใบมีรูปร่างจะผิดปกติ ย่นหงิก ใบมีขนาดเล็ก ส่งผลให้ปาล์มน้ำมันขาดประสิทธิภาพในการ สังเคราะห์แสงนะครับ จึงมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นปาล์มน้ำมัน และทำให้ผลผลิตลดลง 2. ผลผลิตปาล์มน้ำมันลดลง ผลปาล์มผสมติดได้น้อย น้ำหนักทลายสดและปริมาณน้ำมันต่อทลายลดลง เนื่องจากโบรอนมีหน้าที่สำคัญในการพัฒนาและสร้างเซลล์ใหม่ ดังนั้นจึงส่งผลต่อการผสมเกสรและการเจริญยืดตัวของท่อละอองเกสร โดยเฉพาะในช่วงที่ปาล์มน้ำมันกำลังมีการแบ่งเซลล์ หรือกำลังเจริญเติบโต หากท่อละอองเกสรขาดโบรอน จะทำให้ท่อเจริญเติบโตผิดปกติ พองปริแตก ไม่ยืดตัว ส่งผลให้มีการสูญเสียน้ำตาลได้ 3. การดูดซึมธาตุอาหารของรากผิดปกติ รากไม่งอกและยืดดอกได้น้อย เนื่องจากธาตุโบรอนนั้นเกี่ยวกับ การทำหน้าที่ของเซลล์เมมเบรน บริเวณผิวของรากต้นปาล์มน้ำมัน โดยมีหน้าที่ช่วยการดูดซึมของไอออน ธาตุอาหารต่างๆ เป็นไปได้อย่างปกติ นอกจากนี้ยังพบว่าปาล์มที่ได้รับโบรอนอย่างเพียงพอจะช่วยทำให้การดูดซึมฟอสฟอรัสของรากเพิ่มขึ้นอีกด้วย วิธีการใส่โบรอน ให้ใส่ในรูป ของปุ๋ยทางดินหรือใส่ร่วมกับปุ๋ยสำหรับปาล์มน้ำมันอื่นๆ แนะนำให้มีการสร้างกองทางใบและการสาดโบรอนร่วมกับปุ๋ยบนกองทางใบ เพื่อให้อินทรีย์วัตถุที่ได้จากการย่อยสลายของกองทางใบนั้น ได้ทำหน้าที่ตัวช่วยตรึงปุ๋ยไม่ให้ถูกน้ำและฝนชะล้าง และยังช่วยรักษากิจกรรมของจุลินทรีย์ในดิน เพื่อช่วยย่อยสลายธาตุอาหาร ให้อยู่ในรูปที่ต้นปาล์มน้ำมันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สำหรับ EP แนะนำโบรอนนะครับ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าได้สาระดีๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ